ช่วงอาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์
อาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์วันนี้ค่ะ ขอนำเสนอเมนูแซนด์วิชแตงกวาครีมชีสค่ะ ส่วนประกอบมีแค่นี้ละค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ คือขนมปังกลิ่นนมฮอกไกโดค่ะ นุ่มกินเปล่าๆก็ยังอร่อยเลยค่ะ เราเตรียมครีมชีสนะคะ ใส่น้ำมะนาวค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เกลือและพริกไทยค่ะ แตงกวาญี่ปุ่นสไลซ์ให้เป็นแผ่นบางๆค่ะนำขนมปังนมฮอกไกโดค่ะ ทาลงด้วยครีมชีสโรยด้วยไข่กุ้งลงค่ะ จัดเรียงแตงกวาค่ะ ทาขนมปังอีกแผ่นค่ะ จัดเรียงแตงกวาวางซ้อนกับขนมปังที่เตรียมไว้ตั้งแต่แรกค่ะ ตัดขอบออกได้ค่ะ ตัดแซนด์วิชออกเป็นครึ่งค่ะ จากนั้นตกแต่งอีกครั้งค่ะ ด้วยไข่กุ้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แซนด์วิชแตงกวาและครีมชีสค่ะเพียงแค่นี้ก็สร้างสุขเล็กๆได้แล้วค่ะ ติดตามสูตรได้ทาง Facebook ของฟาร์มเฮาส์ไทยและ Madame Tuang ค่ะ